คะ ครึ่งวงเราก็ใช้มุมกระดาษเลยค่ะ มุมตรงเนี้ย เราก็ตัดให้เขาได้ครึ่งวงเลยนะคะ ช่องประมาณ3เซน 1ช่อง 2ช่อง 3 4 5 6 แล้วก็มาเลยค่ะ ให้เขาอยู่แบบเนี้ย ครึ่งวง